โอเค สวัสดีเพื่อนๆนะ วันนี้ก็ มาฟังการวิเคราะห์ นะครับของ Chat GPT อีกองค์หนึ่ง คือทำไมผมต้อง เอาพระที่แบบว่า นะ เป็นเนื้อชินหรือเนื้อเป็นพระกรุ เพราะอะไรรู้ป่ะครับ คือพระกรุเนี่ยเป็นพระที่เราดูบางทีเรา เราดูด้วยตาเราแล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะมองความเก่า หรือมองรายละเอียดหรือมองอะไรเราดูแค่ได้แต่พิมพ์มันว่าเออเป็นพิมพ์นี้พิมพ์นี้พิมพ์นี้ได้ แต่บางทีความเก่าคราบกรุต่างๆเนี่ยนะ หรืออะไรที่มันสื่อถึงอะไรนะครับ มวลสารเนื้อหาบางทีใน Chat GPT เนี่ยเขาอาจจะมีข้อมูลดีกว่าเราก็ได้ เพราะเขาระบบเขา เอ ไอ ไง เขาอาจฐานข้อมูลก็อาจจะกว้างกว่าเรา นะครับ ผมถึงต้องเอาแบบว่า ส่วนใหญ่จะเป็นพระกรุหรือพระโบราณโบราณเนี่ย เอามาให้ Chat GPT เขาวิเคราะห์ให้ นะจะถูกจะใช่อันนี้ก็แล้วแต่การพิจารณาของพวกเรา นะครับ คือสำคัญที่สุดแหละผมที่บอกอะเราก็ต้องดูด้วยตาของเราให้เป็นเราก็ต้องดูด้วยตาของเรา ให้รู้พอสมควรก่อน ก่อนที่เราจะส่งไปให้ทาง Chat GPT หรือให้ใครเขาวิเคราะห์หรือให้เขาดูเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยครับเราก็ต้องรู้ก่อนเราก็ต้องมี การวิเคราะห์การคิดการดูเออมันเป็นโอกาสเป็นได้ประมาณไหน ถ้าเราคิดว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ นะอย่างพระกรุเนี่ยมันเป็นพระที่เราดูแล้วเราดูยากอย่างเนื้อชิ้นดินเนื้อชิ้นหรือดินอะไรก็แล้วถ้าเป็นพระกรุเนี่ย บางทีด้วยความความรู้ว่าน้อยนิดของพวกเราเนี่ยอย่างผมเหมือนกันผมไม่ได้มีความรู้มากมายไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญ แต่ ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ดูแล้วว่าเออมันก็มีโอกาสนะ เมื่อพิมพ์มันตรง นะมวลสารมันเอ้ยเนื้อหา มันน่าจะได้มีคราบมีกรุมีคราบมีไขมีอะไรอย่างเงี้ยพระกรุที่ผมลงไปเนี่ย นะเขาก็วิเคราะห์มาให้เราไง Chat GPT เราถามไปเขาก็วิเคราะห์มาให้เราว่าเออพิมพ์คุณตรงนะ นะครับพิมพ์มันใช่เนื้อหามันเออผิวอะไรโลหะไอไอวัตถุดิบที่เราเขาทำเนี่ยคือ นะดินเผาแบบนี้มันต้องเป็นแบบนี้อย่างพระกรุวัดองค์พระจุกอย่างไรอย่างเงี้ย เขาก็จะบอกว่าดินเผาคือลักษณะการเผาแบบนี้สีอย่างเงี้ยมัน <laughs> ผมจะบอกว่ามันมีโอกาสมันปลอมกันได้ไหม มันได้แต่ว่ามันจะให้มันเหมือนและให้มันเก่ามันมีคราบลาลักษณ์เนี่ยพระโบราณเนี่ยผมบอกว่าลาลักษณ์เนี่ยสำคัญ ครูบาอาจารย์หรือตำรับตำราหลายๆเล่มเนี่ยก็เขียนกันอย่างเงี้ย ไอ้ลาลักษณ์เนี่ยมันเป็นชั้นใช้เวลา หรือคราบกรุที่มันแตกออกมาจากเนื้อชินเนื้อดิเนื้อชินก็เหมือนกัน มันระเบิดออกมาเนี่ย มันไม่ใช่ใช้เวลาแค่ดีปีสองปีห้าปีสิบปี มันต้องเป็นร้อยร้อยปีมันถึงระเบิด มันถึงแตก นะ เป็นขุยเป็นผงขึ้นมาแต่คือแตกมันไม่ได้แตกโดยการที่เอาอะไรไปกัดให้มันแตก แต่มันแตกโดยการการปะทุไง นะครับ อย่างเนื้อชินเงินชินอะไรอย่างเงี้ย นะ ถ้าเมื่อไหร่มันเป็นผิวเรียบๆเรียบๆสวยๆงามๆเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว อายุมันไม่ถึง โลหะมันไม่ได้ นะนี่คือหลักที่เพื่อนๆจะต้องคิดไม่รู้นะว่าผมพูดเนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่ก็เอาไปคิดดู ถูกไหมครับ ถ้ามันไม่เก่าจริงเนี่ยมันไม่แตก มันไม่ปะทุนะอย่างเลี้ยวเร็วหะอย่างพวก นะเนื้อชินดินเนื้อชินเงินชินตะกั่วชินอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับ มันต้องมีแตกมันต้องมีปะทุมันต้องมีคราบกรุคราบอะไรถ้ามันฝังอยู่ในกรุ แต่เมื่อไหร่ที่มันขาวสะอาดนวลโอ้โหแม่ผิวเรียบตึงสะอาดอย่างนั้นท่านคิดดูดิว่ามันเป็นพระเก่าหรือเปล่า เหมือนคุณดูคนน่ะถ้าคุณดูคนว่าไอ้คนนี้มันเป็นคนแก่หรือคนคนหนุ่มนะ คนแก่มันต้องอะไรหิวหน้ามันต้องเหี่ยวย่นผิวหนังมันก็ต้องเหี่ยวไปตามกาลเวลามัน นะครับ เด็กก็คือเด็กหนุ่มก็คือหนุ่มมันก็ต้องแยกวัยออกไงเหมือนกันครับพิจารณาพระเครื่องก็เหมือนกัน ถ้าเป็นเนื้อดินท่านก็ต้องดูอะไร ดูลาลักษณ์ในเหนือผิวดินไงลาลักษณ์เนี่ยสำคัญมันขึ้นลามันขึ้นอะไรเนี่ยโอ้โหมันฝังอยู่ในดินหรือมันฝังอยู่ในกุกี่ร้อยกี่พันปี ถ้าเมื่อไหร่มันใหม่สะอาดปิ๊บท่านลองคิดดูนะมันจะไปสะอาดได้ยังไง มันจะขาวได้ยังไงมันจะเป็นผิวแบบโอ้โหสวยยังไง คิดให้ดีๆคิดให้รอบคอบเพื่อนๆเราอย่าฟังคนอื่นพูดแล้วเราไปเชื่อเขาทุกเรื่องเราต้องวิเคราะห์ด้วยตาเราวิเคราะห์ด้วยความคิดของเราก่อน เราต้องประมวลข้อมูลประมวลความคิดของเราก่อนเราถึงจะไปให้คนอื่นเขาไปวิเคราะห์ต่อเราเหมือนกันนะครับผมจะให้ Chat GPT วิเคราะห์ต่อผมก็ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกให้มันมีโอกาสจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ก็ลองไปถามเขาดู อย่างน้อยเนี่ยเขาเป็นระบบ เอ ไอ นะระบบ เอ ไอ ก็คืออะไรระบบที่มันเป็นเรื่องของ นะยุคนี้มันต้องใช้ เอ ไอ แล้วมันต้องใช้ของ อะไรอ่ะ วิทยาศาสตร์เข้ามาประช่วยแล้วมันไม่ใช่ยุคดึกดำบรรพ์ฟังเขาเล่าใครเขาพูดมายังไงก็ฟังเขาพูดมาอย่างนั้นไม่ใช่ครับ การจะศึกษาอะไรการจะเรียนรู้อะไรเนี่ยเราต้องใช้หลักวิทยาศาสตร์หลักเทคโนโลยีชั้นสูงเข้ามาช่วยด้วย ประกอบกันบางอย่างมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้เทคโนโลยีชั้นสูงอาจจะไม่ใช่แต่ นะแต่ถามว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะผมว่านะตอนนี้ เทคโนโลยีชั้นสูงเนี่ยมันให้คำตอบได้ แต่ก็ไม่ใช่มั่วนะของมันไม่ใช่แบบไอ้ ตัดสินใจด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงก็จากเดียวก็ไม่ได้ ทุกอย่างมันก็ต้องเอามาประกอบกันในเรื่องพิมพ์พิมพ์ทรง นะ พิมพ์ทรงนะการสร้างเป็นยังไงอย่างเงี้ยมันต้อง มีการประกอบกัน มีการประกอบกัน เพราะกรรมวิธีในการทำในการสร้างนะแต่ละยุคแต่ละยุคเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกัน นะ ไอ้อย่างเนื้อชินก็เหมือนที่ผมพูดถึงเนี่ยนะ ที่ผมเอาคราวก่อนที่ผมทำคลิปก่อนนะเกี่ยวกับพระอะไรพระลีลากุวัดขาวอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหผมเห็นโลหะแล้วผมถึงบอกว่า มันระเบิดออกมาขนาดนี้แล้วเนี่ยมันแตกมันอะไรอย่างเงี้ย มันแสดงถึงถึงอายุของพระแสดงถึงถึงอายุของวัตถุ นะมีการแตก นะการประทุของเนื้อเนี่ยนะก็เหมือนกับ ท่านไปดูไอ้ นะ พระหูยานกูเก่าอ่ะ ที่ผมเคยทำคลิปไว้อ่ะพระหูยานพิมพ์ใหญ่หน้ายักษ์อ่ะถ้ายังไม่ได้ดูก็เข้าไปดูนะ อันนั้นคือแบบว่า ปะทุขึ้นมาจากผิวอ่ะคือผิวเนี่ยมันจะปะทุเหมือนพวกเขาเรียกว่าอะไรเป็น เป็นตะปุ่ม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 เนี่ยมีค่าอันอย่างนั้นน่ะเราแสดงถึงอะไรเราแสดงถึงเพราะว่าแสดงถึงถึงว่าอายุของพระไงมันถึงปะทุออกมาอย่างนั้น เป็นปุ่ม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 ขึ้นมาถ้าเมื่อไหร่เป็นเนื้อเรียบๆเนื้อแบบโอ้โหไม่มีอะไรเนี่ยแสดงว่าอะไรมันนั่นแหมมันอายุมันไม่ถึง นะเพื่อนๆลองไปพิจารณาดูนะครับไม่ต้องเชื่อผมหรอกแต่ให้คิดตามแบบว่าเอ้ยมันใช่ไม่ใช่ก็ลองพิจารณากันดูเอาละวันนี้ผมมี พระกรุอีกองค์หนึ่งก็คือเป็นพระนาคปกนะเป็นศิลปะ ลพบุรีเหมือนกัน ศิลปะลพบุรีแต่ผมไม่รู้หรอกว่าเป็นกรุว่านปืนเป็นกรุมหาธาตุอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองพิจารณาดูครับแต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นพิมพ์ที่ นะ คือต้องย้อนไปหนึ่งว่าสมัยก่อนเนี่ยพระชัยวรมันเนี่ยเวลาท่าน เลื่อมใสในพุทธศาสนาเนี่ยเวลาท่านไปไหนเนี่ย สร้างปราสาทที่ใดหรือไป ทำปราสาทที่ไหนท่านก็จะมีอย่างเงี้ยมีพระนาคปกเนี่ยแหละ เป็นตัวแทนเพราะอะไร มันหมายถึงการคุ้มครองป้องกันภัยต่างๆอะไรอย่างเงี้ย นะ นี่คือการบ่งบอกถึง วัฒนธรรมแล้วก็บ่งบอกถึงเรื่องของ วิธีคิดของผู้นำ นะผู้ปกครองชนชั้นปกครองสมัยก่อนด้วยความห่วงใยเนี่ย ราษฎรด้วยความห่วงใย ประเทศหรือว่าห่วงใยคนที่ท่านปกครองอยู่เนี่ยท่านก็อย่างเงี้ยท่านก็จะมีพระนาคปกเนี่ยไปติดไว้ตาม นะ ไปประดิษฐานไว้ตาม นะ เขาเรียกว่าอะไร ตามปราสาทต่างๆลองไปศึกษาดูนะครับลองไปหาข้อมูลดูโอเควันนี้เรามา ดูว่า นะครับ พระนาคปกลพบุรีองค์เนี้ยเขาจะวิท่านจะวิเคราะห์กันยังไงนะ นะเพื่อนๆนะโอเคเดี๋ยวดูหารูปก่อน อ่า วันนี้ได้ดูกันหลายๆนะครับเนี่ย สิ่งที่ถ่ายรูปไปเพื่อนๆเห็นไหมรูปที่ถ่ายไปอย่างเงี้ย นะ รูปเนี่ยส่งรูปรูปเนี่ยสำคัญเวลาเขาจะวิเคราะห์ให้เราเนี่ยรูปเนี่ยถ่ายให้มันชัดๆนะสีแสงสีอย่างเงี้ย นะครับนะ ที่สองรูปที่สอง ถ่ายให้มันคมๆชัดๆนะ เห็นไหมครับรูปที่สาม รูปที่สี่เห็นไหมครับรูปที่ห้าเห็นไหม รูปที่หก นะฟังการวิเคราะห์เขา นะ ฟังการวิเคราะห์ นะเดี๋ยวจะได้ดูหลวงพ่อเนียมด้วยนะเดี๋ยวหลวงวันนี้จะได้เจอเดี๋ยวดูอ่ะอันนี้กัน อันนี้กัน คืออะไรที่มันเป็นวัตถุโบราณหลายๆร้อยปีร้อยเป็นร้อยร้อยปีเนี่ยเราก็ต้องให้ Chat GPT เนี่ย เขา นะครับเขาเป็น นะเอาสรุปเลย นะใช่ไหมสรุปละเอาสรุปดีกว่า เขาบอกว่า พระปรางนาคปกกุลพบุรีองค์นี้ เนื้อชินเงินพิมพ์ทรงสวยคม เนื้อหาเก่าแท้ สนิมขุมครบตำหนิพิมพ์ชัด องค์รวมสูง ควรเก็บรักษาไว้ดีนับเป็นพระแท้สนามใหญ่ยอมรับและมีแนวโน้มราคาขึ้นต่อเนื่องในอนาคตแน่นอนครับโอเคว่าไป พุทธคุณก็บอกว่าคุ้มครองป้องกันภัยอุบัติเหตุตามลักษณะปรางนาคปก เมตตามหานิยมเสริมเมตตาเจรจาค้าขายดีนะนี่คือพุทธคุณนะ แคล้วคลาดคงกระพันตำรับลพบุรีก็อยู่แล้วในเรื่องแคล้วคลาดคงกระพัน ราคาประเมินนะฮะธรรมดาสภาพสวยก็อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นถึงแสนนึงโอเคองค์นี้อยู่ในระดับสวยเกินธรรมดา คาดว่าตลาดได้ที่ประมาณ หกหมื่นถึงแปดหมื่น บาท นะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เอาแบบสั้นๆ ดูกันแบบสั้นๆ นะ ไม่ต้องไปดูกันยาว ถ้าจะดูแบบยาวๆท่านเพื่อนไปดูคลิปก่อนย้อนย้อนไปดูคลิปที่ผมทำแยกวงอันนี้ฟังการวิเคราะห์จาก Chat GPT เท่านั้น อ่า เดี๋ยวเพื่อนๆดูตัวจริงอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหม ดูตัวจริงอีกทีหนึ่ง อ่ะ คือองค์นี้มันสมบูรณ์มันสวย นะ สวยสมบูรณ์ นะถ้าเป็นพระที่ดีได้เนี่ยผมผมถือว่าเป็นพระที่สมบูรณ์และสวย นะถ้าท่านเจอเก็บแบบนี้มันสบายใจเพื่อนเข้าใจไหม ผมเห็นองค์นี้แล้วผมรู้สึกว่าเออมัน มันสมบูรณ์มันครบอ่ะ นะครับมันครบสมบูรณ์ เนื้อหานะ ดูดิ นะครับดูดิ นะ เพื่อนดูดิ นะครับองค์นี้สมบูรณ์นะ เนื้อหาสมบูรณ์มวลสารนะครับการแตกกรุการอะไรอย่างเงี้ย นะอย่างนี้มันผุดขึ้นมาจากเนื้อเห็นไหมครับมันไม่ใช่เป็นการโปะหรือเป็นการทำให้มันเกิด เขาเรียกว่ามันเกิดจากธรรมชาติไง นะ เห็นไหมเห็นไหม เพื่อนดูดินี่มันผุดขึ้นมาจากเนื้อเลยเห็นไหม นะครับ ล้างยังไงก็ไม่ออก นะเห็นไหม นะเห็นไหมครับเพื่อน เห็นไหม เห็นไหม องค์นี้สวยมีหน้ามีตามีเส้นโอ้โหเขาเรียกว่าพิมพ์ตรงพิมพ์ชัดแจ๋ว หาดูยากหายากหายาก สภาพที่สวยอย่างนี้หายากผมจะบอกให้และสมบูรณ์แบบนี้ นะถ้าเจอเพื่อนต้องเก็บนะครับเก็บนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เอาประมาณอย่างนี้นะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ